รีวิวเวฟร้อยยี่สิบห้า S หัวเถิกนะครับ เอกสารชุดโอนครบภาษีหกสี่นะครับคันนี้นะ อันนี้เครื่องไม่แน่ใจว่าลูกอะไรนะครับ คาบูเอ็นโปล้วงปากนะครับ เดินเบานิ่งเครื่องเงียบนะครับ คลัตช์มือ อืม น็อตทองพอมีนะครับคันนี้นะ ก็สภาพตามนี้เลยนะครับ เบรกหน้าหลังใช้งานปกตินะครับ เรือนไมล์คันนี้ใช้ได้นะ แบตมันน่าจะอ่อนหน่อยนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ติดนะ ต้องไปไล่เองนะครับ ขายตามสภาพนะ สตาร์ทง่ายนะครับ เดินเบานิ่งเลยนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ คลัตช์ไม่ลื่นนะ อ่า สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ อืม ไฟหน้าติดนะครับ สวิตช์มันไม่ดีหรือเปล่า อ่า ไฟท้ายติดนะครับ ตามนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ